ดีใจที่วันนี้คนหูดีกับคนหูหนวกเราอยู่ด้วยกัน เรารักกันเป็นหนึ่งเดียวกันนี่ก็แสดงถึงความรักที่เห็นชัด ดิฉันมา ที่นี่ดิฉันรู้อย่างเดียวว่าที่มารู้จักพระเจ้าก็เพราะประทับใจคำสอนอย่างเดียว สิ่งนั้นเดี๋ยวจะบอกแต่ว่าในอดีตดิฉันมีปัญหาในชีวิตมีความหนักอกหนักใจดิฉันไม่จะไปบอกกับใคร ดิฉันรู้ว่าดิฉันก็ทำผิดทำบาปแล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างก็เป็นเรื่องเสียใจสำหรับดิฉันมาตลอด อยู่ในใจของดิฉัน ดิฉันก็คิดอยู่มาเสมอว่าจะทำอย่างไรดีจะไปหาเพื่อน จะไปหาคนรู้จักก็ไม่มีใครจะช่วยมาทดแทนความรู้สึกของฉันหรือรับความรู้สึกของฉันได้หรอก ฉันนั่งคิดถึงคนทีละคนทีละคนไม่มีใครเลยที่ฉันรู้สึกไว้วางใจพอที่จะแบบไปหาเขา แต่สิ่งเดียวที่ฉัน ได้รับจากพระเยซูเจ้าคือความรักที่พระองค์มีต่อคนทั้งโลกวันนี้พระองค์รักฉันแล้วก็วันนี้พระองค์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครพระองค์รักหมดแล้วพระองค์ก็ให้อภัยทุกคนแล้วทีนี้วันนี้ฉันก็คิดถึงทุกคนว่าฉันจะไปหาใครก็ได้แล้วฉันจะรักทุกคนและฉันก็สามารถที่จะไว้วางใจและเป็นที่ไว้วางใจของเขาด้วยเพราะว่าฉันได้รับความรักจากพระเจ้าแล้วแล้วฉันก็สิ่งสำคัญฉันอยากชวนเพื่อนมาวัดนะในใจเล็กๆฉันมีสิ่งเดียวแหละชวนเพื่อนมาวัดให้เขารับศีลล้างบาปรับศีลมหาสนิทได้อย่างที่ฉันได้รับนะสิ่งนี้ก็คือการปฏิบัติภารกิจของพระเจ้าในการประกาศข่าวดี ความรักก็คือการประกาศข่าวดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของดิฉันก็คือว่าดิฉันก็พยายามจะบอกอย่างนี้ไปตลอดนะทำอย่างนี้ไปสม่ำเสมอ เพราะว่าเห็นสังคมเครียดแล้วก็ เห็นสังคมไม่อยากเห็นสังคมไม่เครียดแล้วก็ไม่มีความเกลียดกันก็ให้มาที่วัดแล้วก็มาเรียนรู้พระคัมภีร์มาเรียนรู้คอร์สอัลฟาแล้วก็มาแบ่งปันกันแบบนี้เพื่อจะได้ไม่มีความเครียดแล้วก็รักพระเจ้าพระเจ้าก็รักเราไปตลอดขอบคุณครับ